เข็มทิศชีวิต2ตอน17ทำชั่วได้ชั่ว เคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลา คนนอกใจแฟนนอกใจภรรยาหรือสามีงานของเขาจะมีปัญหาทันทีเราทุกคนมีจุดสมดุลของชีวิตอยู่ที่ความปกติคือมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกลมกลืน ไม่รบกวนความสุขสงบความดีงามของผู้อื่นเพราะทันทีที่เรามีความประพฤติที่รบกวนความสุขสงบของชีวิตผู้อื่นเราทำลายชีวิตตัวเองวิถีชีวิตที่ปกติทำให้ใจสงบตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านหวั่นไหวสั่นคลอน มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน เลือกทำการงานให้ถูกต้องเหมาะสมพอดีวิถีชีวิตที่ไม่ปกติทำลายผู้อื่นคิดร้ายพูดร้ายนอกจากทำให้จิตใจตัวเองฟุ้งซ่านสติปัญญาไม่แหลมคมเหมือน ก่อนแล้วยังทำให้ความนับถือตัวเอง ภายในลดลง ในยุคที่กิเลสมีความซับซ้อนไปตามวิถีชีวิตเทคโนโลยีไปตามโลกที่มีความหยาบมืดพัฒนาตัวเองสู่ความเสื่อมลงทุกวันจิตใจมนุษย์ก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนหลอกคนอื่นได้ยังไม่พอหลอกตัวเองได้สนิทอีกด้วย แต่ยังมี จิตส่วนลึกๆที่สุดของเราที่ทำงานทั้งยามหลับยามตื่นคอยดูแลตรวจสอบประเมินผลเพื่อรักษาชีวิตเราให้รอดปลอดภัยทั้งจากอันตรายภายนอกและอันตรายจากตัวเราเองเมื่อเราใช้ความไม่รู้เลือกวิถีชีวิตที่ทำร้ายคนอื่นและทำลายตัวเอง จิตส่วนที่ลึกที่สุดของเราเห็นความไม่ดีงามของเราเองจนความนับถือตัวเองต่ำลง เขาจะจัดสรรเหตุการณ์ต่างๆซึ่งอาจจะดูเหมือน เรื่องร้ายในตอนแรกแต่เพื่อพาให้เราไปอยู่ในจุดที่เราได้เรียนรู้และพัฒนาสู่ชีวิตที่ดีที่สุดเสมอถ้าเราน้อมรับเรียนรู้และ แล้วก็ปรับเปลี่ยนภายในทันทีอุปสรรคทุกอย่างก็จะผ่านไปทันทีแต่ถ้าเรามัวค้ำค้ามอยากให้สิ่งแวดล้อมภายนอกเปลี่ยนโดยไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองบทเรียนก็ดำเนินต่อไปอย่างยาวนาน การเห็นที่วิเศษ ลึกลงในร่างกายของเรา มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นตามความคิดของเราตลอดเวลาความคิดส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายปฏิกิริยาในร่างกายส่งผลให้สมองคิดตามนั้นเช่นความคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ทำให้เกิดปฏิกิริยาในร่างกายที่ไม่อบอุ่น อึดอัดไม่สบายไม่ดี สมองจับความรู้สึกได้ ก็เลือกปฏิกิริยาตอบโต้เป็นความคิดตามนั้น แล้วส่งผลเป็นความรู้สึกในร่างกาย หมุนเวียนเป็นวังวนสร้างเป็นชีวิตเป็นบุคลิกภาพ เป็นแก่นของคนคนนั้น เราต้องพัฒนาความสามารถในการเห็นสิ่งที่กำลังบงการเราอยู่เบื้องหลัง ทั้งภายในร่างกายในจิตใจ แล้วมีใจที่มีกำลัง จนสามารถเลือกอย่างเป็นอิสระ จากการครอบงำของมัน เข็มทิศ เวลาที่เราร้องไห้ไม่มีใครร้องไห้กับเรา จนหัวเราะแล้วโลกจะหัวเราะกับเรา ความช่วยเหลือทุกอย่างจะเข้ามาราวกับเนรมิต พร้อมไม่พร้อม พร้อม เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังก้าวหน้าสูงสุด ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง พร้อมเริ่ม ติดยึดกับความสำเร็จเดิมๆ จนไม่ได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ก็จะต้องทำอะไรในเมื่อเป็นปีหนึ่งแล้วนะ โดยที่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ พร้อมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งที่ตัวเองมีภรรยาอยู่แล้ว มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน ภรรยาตั้งคำถามเพื่อนร่วมงานเห็น พร้อมสับรางบริหารความสัมพันธ์ ผลงานตกต่ำจนสุดท้ายต้องถูกผู้บริหารบีบให้ออกจากงาน พร้อมคิดว่า คนเก่ง อย่างเขาไปที่ไหนก็ได้ แต่พร้อมติดกับความสำเร็จเดิมๆของบริษัทนานเกินไป ไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่โดยไม่มีฐานความสำเร็จเดิมมารองรับได้ พร้อมไม่มีงาน ไม่มีเงินหงุดหงิดฉุนเฉียว จนคนรักก็รักไม่ลง พร้อมถามว่าเราไม่มีสิทธิ์มีคนใหม่หรือ ถ้าเราอยู่กับคนเก่าไม่ได้อีกต่อไป เรามีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองเสมอ แต่เราต้องดูแลความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรักงาน จนเราเองรู้สึกว่า ได้ทำจนจบอย่างสมบูรณ์ เพราะเรารู้สึกไม่สมบูรณ์ รู้สึกติดขัดค้างคา ใจเรานั้นแหละที่จะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาจนยอมรับเรียนรู้ใหม่ๆ เติบโตภายใน อย่างแท้จริง เกราะกำบัง แจ่มมีแม่ที่ป่วยเป็นโรคสารพัดโรค ทั้งมะเร็งในสมอง ปอดติดเชื้อ สมองไม่รับรู้อะไร นอนเป็นผักมายาวนาน แต่ทุกครั้งที่แม่จะจากไป แจ่มจะให้ หมอ เสียบสายยาง ระยงระยาง กระตุ้นแม่เอาไว้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่เคยฟื้นมา พูดขอร้องว่าท่านเจ็บทรมานมากกับสายยางต่างๆขอให้ปล่อยท่านไปสบายๆทุกครั้งที่แม่จะสิ้นใจแจ่มก็จะกระตุ้นแม่ขึ้นมาทุกที แจ่ม ไม่ได้มีเงินเธอกู้เงินยืมหนี้ยืมสินมาเสียบสายยาง ร้อยชีวิตนะผมแม่ไว้ถึงแม่ตายไป10 ปี เธอก็ยังใช้หนี้ไม่หมด ฉันถามเธอว่าตอนแม่สบายดีไม่ได้ดูแลท่านเป็นลูกที่ไม่ดีหรือความรู้สึกผิดต่อแม่จึงได้มากมายจนทรมานแม่ยาวนานขนาดนี้เธออ้าปากค้างตาค้างนิ่งอึ้งก่อนจะค่อยๆตอบว่าเธอสับสนกับสิ่งที่ทุกคนบอกเธอเป็นเรื่องง่ายที่เราใช้ความสับสนมาเป็นเกราะกำบังตัวเองเป็นสิ่งที่ซ่อนไม่ให้ ต้องลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับปัญหาที่ไม่ได้สะสางให้หัวใจตัวเอง ไม่ต้องหันมาดูความรู้สึกผิดต่อแม่ที่กำลังบงการให้เธอทรมานชีวิตแม่และชีวิตตัวเอง พลังแห่งรักหมวยเป็นลูกคนจีนทุกวันไม่ว่าจะเป็น เวลา สายบ่ายค่ำดึกแม่จะโทรมาถามว่ากินข้าวหรือยังลูกหมวยจะหงุดหงิดโมโหรำคาญบางทีเธอก็ตอบแม่ไปว่าอาม่าอาม่า นี่มันบ่าย 3แล้วนะถ้าอัวยังไม่กินข้าวอัวก็ตายไปนานแล้วล่ะ บางครั้งเธอก็ปิดโทรศัพท์ใส่แม่ไปเลยหมวยบอกทุกคนเสมอว่าเธอเป็นเด็กขาดความรักพ่อแม่ก็ไม่รัก พ่อโทรมาทีไรก็บ่นแต่เรื่องงานของเธอ อยากให้ลาออกไปช่วยงานที่บ้านนะครับผมเธอรักๆเลิกๆไม่มีความสัมพันธ์กับใครนานเธอบอกว่าเธอตามหาความรักมาทั้งชีวิตแต่ไม่เจอ ฉันเล่าให้เธอฟังว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีสามีของเธอศึกษาเรื่องต้นไม้ตัดปลูกเพาะชำคุยกับเธอเรื่องต้นไม้ตลอดเวลาเธอน้อยใจว่าเขาไม่สนใจแต่เรื่อง ต้นไม้ ตัดพอต่อว่าประชดประชันจนทะเลาะกันไปหลายรอบ วันหนึ่งต้นพุทธสามสีที่เขาปลูกให้เธอหน้าห้องนอนกระถางไม้ใหญ่เท่าตู้ปลา แทงช่อดอกไม้วันวาเลนไทน์ออกดอกบานเป็นสีม่วงสลับขาวต้นเต็มส่งกลิ่นหอมไปทั่วเธอชื่นชมดอกไม้อย่างมีความสุขแล้วหันไปเห็นเขากำลังมองมาอย่างมีความสุขเธอสะดุ้งเอะใจถามเขาว่าที่เขาปลูกต้นไม้ทั้งหมดเพราะเขารักเธอ อยากให้เธอมีความสุข การที่เขาพูดเรื่องต้นไม้ คือการแสดงออก คือการพูดว่าเขารักเธอใช่ไหม เขาตอบว่าใช่สิ ก็เขาเห็นเธอกำลังรวบรวมความเข้มแข็ง เพื่อผ่านปัญหาในชีวิต เขาก็ชวนคุยเรื่องต้นไม้ ให้เธอมองเห็นความรัก ความปรารถนา ความสวยงามที่มีอยู่รอบตัว ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่เขาพูดถึงเรื่องต้นไม้ เธอรู้ว่าเขากำลังบอกรักเธอ ถ้าคนคนหนึ่งนะผม สามารถได้ยิน คำบอกรักจากการคุยเรื่องปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ เขาก็สามารถเห็นความรักจากทุกคำพูด ทุกเหตุการณ์รอบตัว ความจริงก็คือ ความรัก โอบกอด ล้อมรอบชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา แต่เรามองไม่เห็น เพราะเรามัวเรียกร้องต้องการความรักอย่างที่เราอยากให้เป็น อยากเห็น อยากได้ยิน จนมองข้าม และหลายครั้งทำลาย ความรักแท้ที่ อยู่รอบตัวเรา ลองมองให้เห็นว่าทุกครั้งที่พ่อบ่นว่าเรื่องงาน ในใจพ่อกำลังบอกว่าพ่อรักลูกนะ แต่พ่อไม่รู้ว่าจะทำให้ลูกรู้สึกอย่างไร พ่อไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ลูกรู้ว่าพ่อรักเป็นห่วงและอยู่ตรงนี้เพื่อลูกเสมอ มือของพ่อพร้อมที่จะอบอุ้มนะผมอบอุ้มเวลาลูกสะดุ้ง ล้มคว่ำ ซัวเซอะไรประมาณนี้ผมแต่ว่าพ่อก็พูดและทำดีที่สุดเท่าที่พ่อคิดได้ ทำเป็นพ่อรักลูกเสมอ รักลูกเท่าชีวิตของพ่อเอง หรือทุกครั้งที่แม่ถามคุณว่าวันนี้กินข้าวหรือยัง บอกให้ คุณกินนั้นกินนี่ ถามว่าคุณอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ แม่ไม่ได้ก้าวก่ายหรือพยายามจะวุ่นวายกับชีวิตคุณ แม่แค่จะบอกว่าแม่รักลูกนะ แม่คิดถึง แม่เป็นห่วงลูก ดูแลตัวเองด้วยนะลูก ถ้าคุณลองย้อนมองกลับมาดูในจุดที่คุณยืน เป็นตัวคุณอย่างที่คุณเป็น มันไม่ง่ายเลยที่ใครสักคนหนึ่งนะผมจะเจาะด่านผ่าน ฝ่ากำแพงที่คุณสร้างมาแสดงความรัก ด้วยความห่วงใยต่อคุณ นะครับ คุณอาจจะเถียงว่าก็แค่พูดหรือทำออกมาตรงๆเลยไม่ได้หรือลองถามตัวเองดูซิแล้วตัวคุณเองล่ะทำได้หรือเปล่าถ้าตัวคุณยังบอกว่ารักแสดงออกว่ารักใครตรงๆยังยากแล้วคนอื่นจะง่ายหรือแทนที่จะเรียกร้องจากคนอื่นลองเริ่มจากตัวเองทำตัวเองให้ง่ายที่คนจะแสดงความรัก ง่ายที่จะเข้าถึงด้วยการรักคนอื่น ยื่นมือของคุณออกไปหาคนอื่นก่อน แทนที่จะนั่งเฉยๆ ให้เขาต้องล้วงลูก ยื่นมือฝ่าด่านขุดเจาะกำแพงคุณเข้ามา แล้วถ้าจะมองให้ดีๆ คนที่คุณกำลังอยากให้เขาแสดงออกว่ารัก เขาเองก็อาจจะกำลังต้องการความรักเหมือนกัน แล้วใครควรจะเป็นคนให้ก่อน หรือจะเกี่ยง จะรอจนขาดน้ำความรักตายทั้งคู่ ทันทีที่อยากได้รัก ให้รู้ทันเห็นใจเขาใจเรา ถ้าเราต้องการคนอื่นก็ต้องการเหมือนกัน เรารู้ใจเรา เติมใจเราเอง แล้วเอาใจที่มั่นคง อิ่มเต็มไป เติมให้คนอื่น โดยไม่หวัง ไม่รอให้คนอื่น มาเติมให้เรา ให้ความรักเขาก่อนเลย จำเรื่องปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้ในใจ แล้วฟังให้ได้ยินเสียง บอกรักจากสิ่งต่างๆ รอบตัว ขอให้คุณเต็มอิ่มด้วยความรัก เอาความรู้สึกดีๆ เป็นพลังสร้างชีวิตที่อิ่มเต็มมีค่างดงาม ครับผมเดี๋ยวเรามาต่อตอนต่อไปเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ